สวัสดีค่ะใน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูกาแฟอร่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นเมนูที่หลายท่านเลยค่ะ ถามมาว่าอยากจะให้เน่มาแชร์ว่า espresso tonic เนี่ยเราทำยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาทำ espresso tonic กันนะคะ ค่ะสำหรับเมนู espresso tonic ค่ะ ก็จะเป็นเมนูกาแฟที่เราใส่กับตัว tonic water นะคะ ตัว tonic water เนี่ยเขาเป็น
Okay.
น้ำที่เอามาอัดแก๊สค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ยเขาบอกว่า tonic water ก็คือ น้ำที่เอามาอัดแก๊สแล้วก็มีการผสมกับตัวยาควินินนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วยาควินินเนี่ยใช้ในการรักษาโรคมาลาเรียนะคะ แต่ว่าสมัยนี้เราคงไม่ได้ใช้ตัว
Wow.
tonic water มารักษาโรคมาลาเรียแล้วล่ะนะคะ แต่ว่าส่วนมากเลยเนี่ยก็จะเอามาใช้ผสมกับเครื่องดื่มพวกแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าด้วยรสชาติของเขาค่ะตัวยาควินินเนี่ยก็จะมีรสขมนะคะ ก็เลยว่าส่วนมากเราจะไปใส่กันกับตัวแอลกอฮอล์เพื่อให้เกิดความรสชาติมีความซ่าด้วย แล้วก็มีความขมแบบอีกรูปแบบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ตอนนี้ก็จะมีเมนูกาแฟค่ะ ที่เอาตัว tonic water เนี้ยมาใช้นะคะแล้วก็ใช้เป็นชื่อว่า espresso tonic กันนะคะเรียกก็เลยว่าเดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ค่ะ เอาเป็นแบบสามแก้วเลยนะคะ ก็คือจะเป็นแก้วไซส์สิบสองออนซ์แก้วไซส์สิบหกออนซ์แล้วก็แก้วไซส์ยี่สิบสองออนซ์นะคะ ด้วย character ส่วนตัวของ tonic water ที่ว่าเขามีความขม ซ่าๆเบาๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็เราก็เลยจะมีการมาแต่งรสชาติกันนิดนึงด้วยตัวมะมะนาวนะคะ หรือบางคนจะใช้เป็นตัวเลมอนก็ได้นะคะ หรือบางคนจะใช้เป็นส้มก็ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ผลไม้เปรี้ยวอะค่ะ มันจะมาช่วยทำให้รสชาติของความขมของโทนิกกับความขมของกาแฟค่ะ มันกลายเป็นแบบมันดูสดชื่นขึ้นนะคะ โอเค
Okay.
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันดีกว่านะคะสำหรับเมนูแก้วสิบสองออนซ์ค่ะ เราจะใช้กาแฟกันอยู่แค่ที่หนึ่งช็อตเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแก้วสิบหกกับยี่สิบสอง เราจะใช้สองช็อตค่ะ กาแฟที่ได้ใช้วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้เป็นตัว Italian roast ก็คือเป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คั่วกลางเข้มนะคะ ไม่ได้ใช้เข้มมาก แต่ว่าถ้าหากว่าที่ร้านใครใช้เป็นกาแฟตัวไหนอยู่ก็ใช้เป็นกาแฟของที่ร้านตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็ลองทำตามสูตรนี้ดูแล้วกันค่ะ
Okay.
โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกาแฟกันดีกว่านะคะ เอาแก้วสิบสองออนซ์ก่อนค่ะ นี่ก็จะใช้กาแฟที่หนึ่งช็อตแล้วก็หนึ่งออนซ์ค่ะ ไล่น้ำทุกครั้งนะคะ ก่อนจะใส่ด้ามชงเข้าไป ก็หนึ่งออนซ์นะคะ น้ำกาแฟหนึ่งออนค่ะได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราเตรียมไว้ก่อนค่ะสำหรับเมนูแก้วสิบหกกับแก้วยี่สิบสองออนนะคะเราก็จะใช้เป็นกาแฟสองช็อตค่ะแล้วก็ใช้มาสูตรละสองออนเหมือนๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทำกาแฟไว้ทีเดียวเลยนะคะสามแก้ว
Okay.
ตอนนี้นะคะก็เนี่ยเตรียมกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแก้วสิบสองออนค่ะใช้กาแฟแค่หนึ่งออนนะคะแก้วสิบหกออนใช้กาแฟสองออนแก้วยี่สิบสองออนก็ใช้สองออนเหมือนกันค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมของเอสเพรสโซ่โทนิกกันนะคะเอ่อเริ่มต้นนะคะสำหรับแก้วสิบสองออนค่ะสูตรของเราก็คือเราจะใช้ตัว tonic water เนี่ยที่สี่ออนนะคะก็เทเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเทใส่แก้วเลยนะคะ เราอาจจะมีการตักตัวมะนาวนะคะใช้เป็นมะนาวหรือเลมอนหรือส้มก็ได้ค่ะเอาใส่ลงไปนะคะแล้วก็ตักน้ำแข็งใส่ค่ะ พอเราตักน้ำแข็งใส่มาแล้วเราก็เทเจ้าตัวกาแฟเอสเปรสโซ่ของเราเนี่ยค่ะลงไปเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะอันนี้เราก็จะได้มาเป็น tonic water สำหรับแก้วสิบสองออนซ์ค่ะทีนี้เรามาดูนะคะพอมาเป็นแก้วสิบหกออนซ์เนี่ยส่วนผสมที่เราจะใช้ก็คือเราจะใส่ tonic water นะคะมาที่ห้าออนซ์ค่ะอันนี้ก็เทเลยนะคะห้าออนซ์
Okay.
แล้วเราก็เทใส่แก้วเลยนะคะ แล้วก็ตักมะนาวใส่ค่ะ เราอาจจะมีความเอามะนาววางข้างบนไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวพอเราเทกาแฟจะได้มีการผ่านให้น้ำกาแฟค่ะ มีความได้ดึงรสเปรี้ยวของมะนาวออกมาเพิ่มด้วย อ่า ทีนี้เราก็เทกาแฟใส่ลงไปเลย อันนี้แก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันบ้างค่ะ ยี่สิบสอง ออนซ์เราจะใส่ tonic water นะคะ ไปที่ เจ็ด ออนซ์ค่ะ อันนี้ก็ใส่เลยนะคะ เจ็ด ออนซ์ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่มะนาวเหมือนเดิมค่ะ มะนาวหรือเลมอนก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย หรือส้มก็ได้นะคะ ใส่น้ำแข็ง แล้วเราก็มา top ด้วยเอสเปรสโซ่ช็อตนะคะ สองช็อตค่ะ สองออนซ์ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็ได้มาเป็นเมนู espresso tonic เรียบร้อยแล้วนะคะ เราอาจจะมีความเสิร์ฟแบบว่าเอามะนาวนะคะผ่าซี่เสิร์ฟไปแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ดีไซน์เลยค่ะว่าเราอยากจะเสิร์ฟเป็นแบบไหนนะคะ เอาวาง อ่ะโอเค เสิร์ฟแบบสามแบบสามสไตล์เลยค่ะ โอเค ถ้างั้นก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับเมนู espresso tonic นะคะสำหรับท่านที่ถามเข้ามานะคะ ก็ทำแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนี้มาชิมให้ดูนะคะว่าเราได้เราทำมาเป็นเมนู espresso tonic เนี่ย เราได้รสชาติของกาแฟเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วความขมของ tonic water กับความขมของกาแฟมันจะมาเข้ากันได้ยังไงนะคะ มาชิมกันค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมแก้ว สิบสอง ออนซ์แล้วกันนะคะ รสชาติเขาน่าจะเหมือนๆกันแหละ เอาแก้วเดียวพอเนาะ อ่ะ อืม จะบอกว่าคือจริงๆแล้วอะความความขมของ tonic water คือเขามีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยพอเรามันมีความมะนาวเข้าไปด้วยค่ะ มันก็เลยทำให้เหมือนมีความเปรี้ยวค่ะ เข้ามาทำให้รสชาติมันอร่อยขึ้นนะคะ แล้วก็เราคนคนกาแฟ อืม มันกลายเป็นว่าเข้มของกาแฟกับขมของ tonic water มันกลายเป็นไปด้วยกันได้แฮะ เออ แต่ต้องเป็นคนที่แบบว่ามีความรู้สึกว่าชอบความขมได้นะคะ เพราะว่า tonic water เขาขมอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ขมแบบอะไรนะ คือมันเหมือนขมเรากินยา มีความยาติดปากนิดหน่อย แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมีความเปรี้ยวสดชื่นซ่าๆของตัวมะนาวเข้ามาค่ะ แล้วก็ตัวกาแฟเนี้ยไม่ได้ขมไหมนะคะ เป็นเข้มที่ว่ากำลังคือเข้ากันได้ดีอ่ะนี่ว่านะ ก็กลายเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งนะคะ อืม อร่อยนะ อร่อยตรงมีมะนาวเข้ามาช่วยเนี่ย จริงนะเนี่ย หวานเบาๆ แล้วก็เปรี้ยวหอมๆมะนาว แล้วก็ขมไปปลาย เออ เป็นรสชาติที่แปลกนะคะ แต่ว่าเนี่ยว่าก็มีเสน่ห์อย่างนึงนะคะสำหรับเมนู espresso tonic ค่ะ ถ้ายังไงแล้วไปลองทำกันดูได้นะคะ ท่านที่ถามเข้ามาก็เนี่ยมาแชร์ให้เราค่ะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ จะทำเป็นไซส์แก้ว สิบสอง ออนซ์ สิบหก ออนซ์ ยี่สิบสอง ออนซ์ แล้วก็ลองดูนะคะ ตามที่ร้านตัวเองใช้แก้วอยู่เลยค่ะ แล้วก็ถ้าทำแล้วชอบหรือไม่ชอบมาคอมเมนต์กันนะคะ หรือว่า อยากจะแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมก็ยินดีค่ะ คอมเมนต์ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ อยากจะให้แน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร อยากจะมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆมาแชร์ให้ค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ด้วยค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Espresso Tonic ค่ะทำง่ายมากๆเลย แล้วก็ อร่อยด้วยนะ สำหรับวันนี้ Espresso Tonic ค่ะทำง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรียกว่ามันก็มีเสน่ห์อีกแบบนึงนะคะ ไปลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ